ตรงหน้าที่หัด ยกอกปึ๊บ มือลง อ่ะวันนี้มาส่งเข้ากรมกอง กองพันจู่โจมนะ พลอาพลอาสาสมัคร ของกองพันจู่โจมรุ่นที่
สามสิบหกครับ
สามสิบหกตั้งใจนะ ห้าข้อห้ามลืมนะ ห้ามลืมก็คือหนึ่ง อย่าลืมพ่อแม่สองอย่ารังแกคนดีสาม อย่าย่ำยีคนรักสี่อย่าหักหลังมิตรห้าอย่าคิดเนรคุณนะห้าสิ่งห้าอย่างนี้ถ้าเราเข้าใจนำไปปฏิบัติเชื่อแน่ว่ามีความเจริญรุ่งเรือง นะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกู้ชาติอาจหาญตามงานหนักสิบห้าปีไม่หยุดหย่อนได้ผ่อนพักแผ่นดินไทยทรงพิทักษ์รักษาไว้นะเดี๋ยวเรา วิดพื้นเพื่อถวายให้กับพระองค์ท่านเพราะว่าพระองค์ท่านนี้ชอบทหารชอบคนแข็งแรงวิดพื้นเตรียม
ครับ
ยี่สิบครั้ง
ยี่สิบครั้ง
อึ๊บ อึ๊บ สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สาม สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า ยี่สิบ ลุก โอเค เดี๋ยวต้องไปเรียนหลักสูตรส่งทางอากาศอีกนะ
ครับ
ที่โรงเรียนสงครามพิเศษศูนย์สงครามพิเศษ เพื่อจะได้ให้มี แบบนี้ แล้วก็ไปเอา เสือคาบดาบอีก
ครับ
เออหันดู หน้าตาต้องสู้นะ
ครับ
อืม